This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming?
สวัสดีครับ สมตุ๋ยนะครับคนบ้านาฬิกานะครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้วันที่ผมถ่ายณตอนนี้ตรงกับวันที่ 26 ธันวาคม กว่าจะตัดต่อนะครับ กว่าจะได้ลงช่องน่าจะอีกประมาณ 3-4 วัน หลังจากวันนี้นะครับ ก็จะอยู่ภายในเดือนนี้พอดีนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วของปีนี้นะครับ 2023 นะครับ หรือว่าปี 2566 ถือโอกาสนะครับ Merry Christmas นะฮะ ย้อนหลังนะครับ แล้วก็ Happy New Year นะครับ เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้หรือว่าผู้ติดตามทุกคนนะครับ ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าไว้เลยแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าลงคลิปนี้ไปเนี่ยน่าจะปลายเดือนพอดีแหละ ปีหน้าเองเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่างใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มทำในสิ่งใหม่ๆ หลายๆอย่างนะฮะเดือนมกราคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่ผมยุ่งมากนะครับ ตัวคลิปวิดีโอเองอาจจะไม่ได้ลงเยอะมากในเดือนหน้านะครับ หรือว่าปีหน้าเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะเป็นช่วงการผลัดเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตผมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องงาน เรื่องช่องด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการที่ผมอาจจะต้องย้ายกลับไปอยู่ที่กรุงเทพเหมือนเดิม ก็จะวุ่นๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะพยายามมาอัปเดตผ่านทางชุมชนในช่อง จริงๆผมมาสั่งนาฬิกามาอีกเรือนนึงนะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเอาไว้เป็นเรือนเปิดปีใหม่นะครับ คลิปแรกของปี 2024 เดี๋ยวรอลุ้นกันนะ ว่าเป็นนาฬิการุ่นไหนนะครับ ผมโคตรชอบเลยตัวเนี้ยนะสำหรับโมเดลนาฬิกาในวันนี้นะครับ ขออีกสักเรือนแล้วกันนะครับสำหรับแบรนด์ Grand Eagle นะครับ นาฬิการาคาถูกมากๆนะที่ใครๆก็ซื้อมันใส่ได้นะครับสำหรับโมเดลในวันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าตา daytona รหัส T8016M นะครับ เป็นรหัสของโมเดลตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าแบรนด์ Grand Eagle หรือว่า America Eagle เนี่ยออกหน้าตาที่เป็น daytona มาเนี่ยหลาย gen มากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะได้โมเดลตัวนี้ต้องเอารหัสรุ่นนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะมีหน้าตาที่คล้ายๆกันหลายเรือนมาก ขนาดของตัวเคสนะครับ 38.9 มิลนะครับ หรือว่าไซส์ประมาณ 39 มิลนะครับ ความหนา 10.5 มิลลิเมตร lug สายนะครับ20 มิลนะครับ lug to lug นะครับ45 มิลพอดีเลย ที่เพื่อนๆได้เห็นในคลิปวิดีโอตอนนี้นะครับเป็นสายที่ผมได้ทำการ modify หรือว่าเปลี่ยนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่สายเดิมติดเรือนนะอันนี้จะเป็นสายข้อตันที่ผมได้ทำการเปลี่ยนมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีการสอนเปลี่ยนด้วยสัมผัสแรกนะครับที่ผมได้จับนาฬิกาเรือนนี้ตอนที่ของมาส่งนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่า มันเป็นนาฬิกาที่ งานประกอบมันดีเกินคาดมากๆไม่คิดว่างานประกอบมันจะ ดีแบบนี้นะครับงานประกอบมีความแข็งแรง นะเพื่อนๆมันแน่นหนาดูแข็งแรงถามว่าตัวเรือนมีน้ำหนักไหม ไม่ได้หนักมากนะครับเนื่องจากว่ามันไม่ใช่สแตนเลสนะครับแล้วตัวเครื่องเขามันเป็นเครื่องเล็กนะครับน้ำหนักมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ว่าเราจะรู้สึกได้ถึงความแข็งแรงของตัว body นะครับงานประกอบดูแบบแข็งแรงดูไม่ก๊องแก๊งอะไรเลยผมเคยพูดไว้ในคลิปตัว Grand Eagle ที่เป็น homage หนุมาน Grand Eagle หรือว่าอเมริกา Eagle เนี่ยมันจะมีโมเดลบางตัวที่ทำงานออกมาได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพวก Nautilus นะครับ Royal Oak ครับตัว D1 Milano อะไรก็แล้วแต่พวกนั้นนะทำงาน body ออกมาได้ดีมากๆคือดีเกินราคาของมันอะเรือนนี้ก็เช่นกันงานประกอบแม่งดีมากๆดูแข็งแรงนะครับถ้าเทียบกับตัว หนุมานผมบอกเลยว่าหนุมานป๋องแป๋งไปเลย นะหนุมานนี่แม่งงาน body มันหยาบมากนะครับส่วนตัวเนี้ยงานชุบมันชุบออกมาได้ดีคือมันชุบออกมาหนากว่าเรือนนั้นนะหนากว่ามากด้วยนะ ต้นตำรับ Daytona เนี่ย body เขาจะปัดเงามาทั้งเรือนนะครับมันเลยทำให้นาฬิกาเรือนเนี้ย ที่มันเป็นวัสดุเหล็กผสมชุบโครเมียมมามันเลยดูเนียน ดูใส่แล้วมันไม่ปลอมนะครับเพราะว่าต้นฉบับเขาก็เงาแบบนี้เหมือนกัน แต่ต้นฉบับเนี่ยเขาจะปาดข้างหลังมานะครับ คือจุดตำแหน่งข้างหลังตรงนี้เขาจะปาดเป็นด้านมาข้างหลังนะฮะ แต่อันนี้ก็คือชุบไปทั้งเรือนเลย นะ ลองดู detail ภาพรวมในตอนนี้ก่อนนะฮะ ครับสำหรับตัว sub dial ทั้ง3วงข้างในนะครับต้องออกตัวแบบนี้เลยนะครับว่า เข็ม3เข็มข้างในนี้เป็นเข็มตกแต่งเท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้งานได้จริง นะครับเป็นงานแฟชั่นพูดง่ายๆคือเข็มหลอก นะครับแต่สิ่งที่ผมชอบใจมากๆในการวางรูปแบบ layout ของเข็มในเรือนนี้นะครับนาฬิกาจีนนาฬิกาแบบราคาถูก นะครับพวกนาฬิกาแฟชั่นที่มันจะทำหน้าตาที่เป็น chronograph แบบนี้นะครับส่วนมากมันจะชอบวางเข็มปลอมของมันข้างในเนี้ยให้มันวิ่งไปคนละทางกัน คือวางเข็มออกมาได้สเปซสปะมากๆเหมือนกลัวคนไม่รู้มั้งว่าเข็มขยับได้อะไรแบบเนี้ย นะคือเรือนเนี้ยวางเข็มออกมาเป็นแบบตำแหน่ง starter ทั้งหมดเลย คือตำแหน่งเริ่มต้นในช่วงเวลาปกติไม่มีใครไปเปิดจับเวลาเล่นหรอกครับ เขาจะจับเวลาแค่ตอนที่เขาตั้งใจจะจับเวลาในการใส่ใช้งานจริงไม่มีใครมากดปุ่มจับเวลาเล่นอยู่แล้ว การที่จะทำให้เป็นแฟชั่น หรือว่าเป็นเข็มปลอมที่ใช้การจริงไม่ได้หรือว่าตกแต่งเนี่ย วางเข็มแบบนี้ไปเลยดีกว่า คือวางเข็มเหมือนกับว่ายังไม่ได้กดใช้งานอะวางอย่างนี้ไปเลยดีกว่านะ ดูไม่ปลอมตัวโมเดล Daytona นะครับของแบรนด์เนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เก่าหรือแบรนด์ใหม่เนี่ย เขามีหลาย gen ตัวก่อนหน้านี้หรือว่าตัวแรกๆนะครับเข็มแม่งวางสเปซสปะเลย sub dial อันซ้ายเข็มแม่งชี้ไปนี่ อันนี้เข็มชี้ไปนี่ อันนี้เข็มชี้ลงล่างอะไร ถ้าจะทำแบบนั้นอะสู้ให้เข็มมันวางเท่ากันอย่างเงี้ยไปเลยดีกว่า ดูดีกว่าเยอะ เรือนเนี้ยตอนกลางวันสวยนะครับ ไม่ขี้เหร่เลยดูดีเลยแหละ เดี๋ยวก็จะประกอบภาพ แนบรูปตอนกลางวันอะไรไว้ให้ดูด้วยนะ สำหรับรายละเอียดในหน้าปัดของนาฬิกานะครับ ก็จะมีโลโก้ ตัวนกนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ Grand Eagle Lucky นะครับ ก็จะเป็นชื่อของเขาที่เขาใช้ในทุกโมเดลเลยนะครับ แล้วก็จะมี Oyster ตรงนี้นะครับ ก็คือก๊อป Rolex มาเลยเอายกมาทั้งดุ้นเลยนะครับ ก๊อปมายันรูปแบบของตัวฟอนต์นะสังเกตให้ดีว่าตัวฟอนต์ของ Rolex เองเนี่ยเขาจะมีความ unique มีความเป็นเฉพาะมากๆนะฮะตัวฟอนต์เนี่ยเขาจะมีความ unique มากๆนะตัวฟอนต์เขาจะมีความคดเคี้ยวเป็นเอกลักษณ์ของ Rolex ที่ ก๊อปปี้ได้ยากนะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ย ก็ต้องตอบกันตามตรงว่ามันก๊อปกันหมดแล้วอะเดี๋ยวนี้แม่งก๊อปกันง่ายไปหมดนะฮะ แล้วก็ตรง sub dial อันล่างนะครับ ก็จะมีตัว Daytona ตรงนี้ นะครับ อยู่ข้างบนนี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่านะ เพราะว่าสีมันแบบมันไม่แดงเลยอะมันออกเป็นสีแบบเลือดหมูเข้มๆ เดี๋ยวผมขึ้นรูปประกอบไว้ข้างๆแล้วกันนะขึ้นรูปประกอบไว้นะครับ หน้าตานาฬิกาภายในจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วอย่างที่บอกว่า3วงเนี้ยเป็นวงตกแต่งทั้งหมด นะครับ รูปแบบของพรายน้ำเองนะฮะตัวพรายน้ำเองไม่สว่างนะฮะบอกก่อนไม่สว่างเลย ไม่ต้องไปหวังผลกับพรายน้ำของมันนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้น วิดีโอแนบไว้ให้ดูด้วยนะฮะเวลาส่องแสง black light เข้าไปดูดไฟได้ประมาณไหนนะครับ คือไฟที่ผมเอามาส่องสว่างโชว์อ่ะส่วนมากมันคือการเอา black light ยิงเข้าไปในพรายน้ำนะฮะมันจะสว่างกว่าแสงธรรมชาตินะครับ นาฬิกาเรือนนี้ถ้าดูดแสงธรรมชาติผมบอกเลยมันไม่สว่างหรอก นะ ในตำแหน่งตรงนี้นะครับทำงานออกมาได้สวยมากๆเลยนะ ตรงปุ่ม2ปุ่มนี้นะครับ ไม่สามารถกดได้นะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเรือนนี้ผมได้ทำการแกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว layout นะครับของตัว body แล้วก็ตัวปุ่ม จริงๆ มันกดได้นะครับ แต่ทางแบรนด์เนี่ยเขาล็อกกาวมาไม่ให้เรากด เพราะฉะนั้นเรากดเข้าไปไม่ได้นะ ผมดูจากข้างในแล้วเขาล็อกกาวมานะฮะส่วนตัวขันเกลียวสามารถไขออกมาได้ นี่นะฮะ เราสามารถไขออกมาเล่นได้ นี่ก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะ ที่มันทำให้รู้สึกว่า ถึงมันจะใช้อะไรไม่ได้ แต่มันก็ดีกว่าการใช้เป็นปุ่มหลอกแล้วหล่อออกมาให้เป็นชิ้นแบบเนี้ยนะอย่างน้อยมันก็ไขเล่นได้อะไรได้ ให้ความรู้สึกแบบ นะ เนี่ย อันนี้ดี อันนี้ชอบนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะกดปุ่มไม่ได้จริงก็เถอะ เม็ดมะยมก็จะเป็นเม็ดมะยมหนึ่งเข้าหนึ่งออกปกติเลยนะครับ แล้วก็ตัวเม็ดมะยมเองก็วาง layout มาค่อนข้างดีนะครับ ตัวเม็ดนะครับอ้วน ค่อนข้างจะคับกับตัวกาดมันเลยทำให้ดูดีอ่ะนะ เพราะว่า นาฬิกา automatic เนาะเม็ดมะยมเขาจะใหญ่ๆนะครับ ความที่เป็นนาฬิกาดำน้ำว่ายน้ำอย่างเงี้ย เม็ดมะยมมันจะต้องอ้วนๆนะครับ เวลากดเข้ากาดเนี่ยมันจะต้องฟิตๆนะครับแน่นๆ อันนี้ทำออกมาได้ดีนะ คราวนี้เรามาดูตัว bezel insert นะครับ ตัว insert bezel ชิ้นนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันทำมาจากอะไรนะครับ แต่เท่าที่ตัวเองได้จับเล่นอยู่เนี่ย จะบอกว่าเป็นโลหะก็ไม่ใช่ จะบอกว่าเป็นพลาสติกก็ไม่เชิง นะครับ แล้วก็มีการหยอดสีขาวมานะครับ แล้วก็จะมีความเงาเงาประมาณหนึ่ง นะฮะจะเงาประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ได้เงามากนะครับ ไม่ได้เป็นเซรามิกอะไรด้วยนะฮะก็ตามราคานะฮะ ประมาณนี้เรือนนี้นะครับ ข้างหลังจะเป็นฝาอัดสุญญากาศนะครับ ไม่ใช่ฝาเกลียว นะฮะก็จะมีสเปคบอกนะครับ Grand Eagle Lucky นะครับ T8016M รหัสตัวเรือนนะครับของเรือนนี้นะฮะใครจะซื้อเรือนนี้ให้เอารหัสนี้ไปพิมพ์หาได้เลยนะครับ Japan Movement นะครับ อันนี้โกหกนะครับ ไม่ได้เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะฮะเครื่องจีนนะครับAll Stainless Steel อันนี้ก็โกหกนะครับ ไม่ได้เป็น All Stainless จริงๆนะครับ Stainless แค่ฝาหลังอย่างเดียว นะฮะ ระบบการกันน้ำนะฮะ3 ATM นะฮะการกันน้ำ3บาร์ก็เป็นสเปคการใส่แบบ เป็นแฟชั่น โดนละอองฝนละอองน้ำเท่านั้นนะฮะเอาไปจุ่มน้ำอะไรไม่ได้นะครับ คราวนี้เราจะพูดถึงตัวเครื่องเขานิดหนึ่ง ผมมาใช้ยี่ห้อนี้มานานมากแล้วนะครับ ใช้มาหลายเรือนมากบอกเลยว่า ไม่ว่ามันจะออกหน้าตาตัวไหนมา pattern แบบไหนจะมีฟังก์ชันเหี้ยมาเยอะแยะ แต่สุดมากจะใช้ตัวเครื่องตัวเดียวกันหมดนะครับ ก็คือเครื่องตระกูล SL68 จาก Sun On นะครับ เป็นเครื่อง ควอตแบบไม่มีวันที่นะครับ รวมถึงเรือนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพประกอบนะครับ ใช้เครื่องตัวเดียวกันหมด ตอนแรกอะเรือนนี้ผมก็กะว่าจะมา mod แต่พอเราได้เปิดฝาหลังออกมา ได้ยกเครื่องเขาออกมาเนี่ย ปรากฏว่ายกไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวแป้น sub-dial สีดำชิ้นนี้ใหญ่ ๆ อันนี้เลยนะครับ ล็อกกาวมาหมดเลย ไม่ให้เราแกะนะครับ ตรงนี้ก็ล็อกกาว ปุ่มนี้ก็ด้วยนะ ปุ่มแม่งก็ล็อกกาว ตรงนี้ก็ล็อกกาว แกะอะไรไม่ได้ คือเขาไม่ให้แกะเลย ผมก็ไม่อยากไปงัดแงะนะ ก็คือนาฬิกามันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แพงจนที่เราจะต้องมานั่งเสียเวลากับมัน นะครับ เอาเวลา mod เรือนเนี้ยไปหาเรือนที่มันแพงกว่านี้ทำจะคุ้มเวลากว่านะครับเรือนนี้ใส่เล่นๆเลยเราทำภายในเขาไม่ได้ แต่เราสามารถ mod ภายนอกเขาได้นะครับเรือนนี้นะครับ เปลี่ยนสายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สายเดิมจะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือสายเดิม ของเขานะครับ อันขวาเนี่ยคือสายเดิมนะครับ ซึ่งตัวสายเดิมเองเนี่ย จะเป็นเหล็กพับ แบบนี้ นะฮะจะเป็นเหล็กพับแบบนี้นะครับ และตัวสายเองเนี่ยจะมีความ slope ลงมาเยอะมากๆนะครับพูดง่ายๆว่าตัวสายเองเนี่ย จากปลายสุด end link เนี่ย slope ลงมาตรงเนี้ยจะมีความลีบเล็กลงมาค่อนข้างเยอะไม่เหมือนสายใหม่ที่เอามาเปลี่ยนนะครับซึ่งตัวสายใหม่ที่เอามาเปลี่ยนเนี่ย จะมีความ slope ลงมาเหมือนกันแต่น้อยมากๆนะครับถ้าให้เรามองกันด้วยตาเปล่าในตอนนี้จะเห็นเลยว่าอีสายใหม่ที่ใส่เนี่ยมีความตันกว่า นะครับ มีความตันกว่าใหญ่กว่านะครับทั้งที่ลักสายลักเดียวกันนะครับสายเดิมติดเรือนจะมีความลีบเล็กกว่า นะครับเนี่ยสายเดิมจะมีความ ลีบเล็กกว่านะครับอาจจะขึ้นรูปถ่ายไว้ให้ดูด้วยนะครับ คราวนี้พอเราเปลี่ยนมาเป็นสายแบบนี้มันเลยทำให้นาฬิกาดูตันขึ้น ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับเนื่องจากว่านาฬิกาตัวเนี้ยตัว body เขาเองเนี่ยมันไม่ได้ตรงสเปคกับต้นฉบับเขามากนะครับคือ Daytona เนี่ยต่อให้เป็นพวก homemade หรือว่าตัวที่เป็น spare part ที่เขาเอามา mod เล่นกันอะ body มันจะมีความบึกบึนกว่าเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีความ slope กว่ามากตัวเรือนจะค่อนข้างบาง ดูเล็กๆอ่ะพอเอาสายตัวนี้มาใส่ ก็เลยทำให้นาฬิกามีความแบบบึกบึนขึ้นและก็เป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับตัวนาฬิกาเขาด้วยนะครับอย่างที่บอกว่านาฬิกาเขามันเครื่องเล็ก วัสดุมันก็ไม่ได้เป็นสแตนเลสตันๆอะไรแบบนั้นมันเลยทำให้นาฬิกาไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับสาย เดิมอันนี้นะครับสายตัวนี้พอเราเปลี่ยนมาเนี่ยเราก็ได้สายที่เป็นข้อตันด้วยนี่นะฮะ นี่คือสายข้อตัน นะครับ มันเลยทำให้นาฬิกาเนี่ย ดูดีไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นเรือนนี้นะฮะสำหรับใครที่จะซื้อมาใส่ Daytona เนี่ยบอกเลยว่ามันไม่มีสายไหนเหมาะเท่ากับสายเหล็ก นะครับสายเหล็กสายสแตนเลสเนี่ยเหมาะที่สุดกับ Daytona แหละนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปที่เป็นสายหนังไว้ให้ดู คราวนี้วิธีการใส่นะผมสั่งสายตัวนี้มาเนี่ยเขาก็จะให้ตัว end link มาด้วยเขาจะให้ตัว end link ตัวนี้มากับสายด้วยนะครับแต่สำหรับเรือนนี้ ผมไม่ได้ใช้ end link ที่มากับสายตัวนี้นะครับผมใช้ end link เดิมติดเรือนนะครับก็คือเป็น end link ของสายตัวนี้นะครับเพราะรู้สึกว่าใส่เข้าไปแล้วมีความชิด พอดีมากกว่า end link ที่มากับสายนะครับตัว end link ที่มากับสายเนี่ย ได้ลองใส่เข้าไปแล้วนะครับก็เกิดช่องว่างนิดนึงนะครับแล้วก็ตัว end link เองก็ มีการโยกแบบเนี้ยว่า end link มันไม่พอดีกับขา lug นะครับสำหรับ end link ที่มากับสายนี้นะผมเลยเอาสายใหม่เนี่ยคล้องเข้าไปกับ end link ติดเรือนเลยนะครับก็คือ end link ของสายอันนี้ใส่ด้วยกันได้นะครับหัวเขาเท่ากันเห็นไหมเนี่ย หัวคล้องเขาเท่ากัน นะครับยัดเข้าไปแทนได้เลยก็สำหรับใครนะครับที่จะซื้อเรือนนี้ไปนะครับอยากเปลี่ยนสายแบบนี้นะฮะง่ายๆเลยฮะตัว end link ว่าหัวต่อของตัวเรือนเนี่ยใช้ end link ของสายเดิมที่มากับนาฬิกานะครับ แล้วก็เราก็เอาสายใหม่เนี่ยมาคล้องแทน สายเดิมเลยนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าหน้าตาของตัวสายเขาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมซื้อสายที่เป็นลายเดิม เป็นสายลายเดิม เป็นลายเต้าหู้ที่เป็น ปัดเงาสลับด้านมา เป็นลายแบบ original ลายเดิมเลย ใส่ด้วยกันได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้สายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็ กดใต้ description นะครับ จะมีลิงก์ของร้านผมวางไว้ให้ละนะครับ เส้นหนึ่งประมาณ100กว่าบาท นะ150กว่าบาทประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสายตัวนี้ก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงนะสำหรับคนที่มีข้อมือที่เล็กมากๆเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยนะฮะข้อมือเกือบเกือบ7นิ้วนะครับ 6.75 นะครับ ข้อที่มันมีให้ตัดอ่ะ มันมีให้ตัดแค่ข้างละ2ข้อ ฝั่งละ2ข้อเท่านั้น เรือนเนี่ยผมตัดหมดเลย สำหรับสายเส้นนี้นะครับ บนข้อมือผมนะตัดออกทุกข้อเลย นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ข้อมือเล็กกว่าผมเนี่ย เอาละอาจจะมีเริ่มมีปัญหานะครับ เพราะว่าสายแม่งยาวเหลือเกินนะ คราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อให้ดูนะครับสำหรับแอดเองนะครับ ข้อมือ 6.75 นิ้วนะครับ ข้อมือ 17 เซนติเมตรนะครับ กับนาฬิกา daytona คนจนเรือนนี้นะครับ ขึ้นข้อมาแล้วนะครับ ก็จะได้ feeling ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ สายใหม่ด้วยนะครับ ก็ขอพูดกันตามตรงเลยนะตอนแรกที่สายตัวนี้มันยังไม่มาถึง ผมก็ใส่สายเก่านั่นแหละ ลองเอามาตัดใส่ดูนะฮะ มันดูไม่ได้เลยจริงๆนะสายมันดูไม่ได้จริงๆนะฮะ มันทำให้นาฬิกามัน drop ไปหมดเลยอ่ะ มันพากันแย่นะครับ แต่ว่าพอเราลงทุนเปลี่ยนสายให้เขานิดนึงเนี่ย เฮ้ยนาฬิกาเรือนนี้ก็เล่นได้นะครับ เอามาใส่เล่นๆขำๆได้เลย แล้วก็สามารถเอาไปใส่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไปออกงานออกการได้ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนู่นนะฮะ เพื่อนๆดูกันได้เลย นะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาอีกหนึ่งตัวที่ ถ้าเทียบกับราคาของมันอะ ผมว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ จริงๆแบรนด์เนี้ย มันทนมือทนตีนเอาเหมือนกันนะ เห็นราคามันถูกๆแบบเนี้ย หลายคนก็พูดนะว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยจะพังนะครับ ด้วยความที่ราคามันถูกด้วยมั้ง คนก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันเยอะ ก็เลยใส่แบบลุยๆไป ใส่แบบไม่ได้รักษา ก็เลยได้เห็นนะครับว่าเฮ้ยมันทนว่ะมันไม่พังอะไรแบบเนี้ยนะครับ นี่นะฮะ สวยๆนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะใส่แบบเอา feel นะครับแบบ Rolex Daytona ตอนนี้ก็แพงซะเหลือเกินนะครับ แต่ว่างบประมาณตัวเองมีน้อยก็ลองเก็บนาฬิการุ่นนี้ไว้พิจารณาได้นะครับ ก็ตามให้แอดแนะนำเปลี่ยนสายเส้นเดียวจบเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เปลี่ยนสายอย่างเดียวเหมือนที่ผมทำในตอนนี้ นะฮะ หล่อบอกเลยครับเรือนนี้หล่อนะฮะถ้าใครไม่ติดเรื่องที่ตัว sub dial ด้านในมันเป็นแบบหลอกใช้งานจริงไม่ได้เงี้ยเรือนนี้ผ่านเลยนะครับงานประกอบดีสำหรับราคาของเรือนนี้ที่ผมซื้อมานะครับมันจะมีให้เลือก2แบบนะครับก็คือแบบที่เป็นมีประกันมีกล่องอะไรแบบนี้นะครับราคากลางจะอยู่ที่ประมาณ 280 จนถึง 299 บาท หน้าร้านจะขายกันประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนเรือนเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ย คือผมซื้อแบบไม่มีกล่องนะครับ 199 บาทนะ Daytona เรือนนี้ผมซื้อมา 199 บาทนะครับ แล้วผมเอาส่วนต่างอีก100เนี่ย นะครับ ไปเพิ่มซื้อสายตัวนี้มาใส่คุ้มกว่าเยอะนะครับ เรายอมไม่เอากล่อง ไม่เอาประกันอะไรทั้งสิ้นนะเพราะผมเป็นช่างซ่อมเองอยู่แล้วนะครับ เอาเงินส่วนต่างมาสั่งสายเพิ่มให้มัน นะครับ เท่ากับนาฬิกาเรือนนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ300 บาท ถือว่าคุ้มค่าใส่จริงจังได้เลยใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันว่ามันจะพังอะไรเงี้ย ต่อให้นาฬิกามันพังไปเรือนมันพังใช่ไหมก็ช่างแม่งโยนทิ้งไป ถอดสายเก็บไว้เอาไปใส่กับเรือนอื่นต่อ ด้วยความที่ราคามันถูกมากเข้าใจไหมมันเลยไม่จำเป็นต้องไปอะไรกับมันมากนะครับ และนี่นะฮะก็จะเป็น คลิปวิดีโอสุดท้ายของปีนี้นะครับ กับนาฬิกาโมเดลตัวนี้ ส่วนเจ้าเรือนนี้มันมีหลายสีมากนะ โมเดลตัวนี้นะคนที่เล่น Daytona เขาจะต้องใส่กัน เป็น standard ที่ทุกคนต้องใส่เจ้าหน้าแพนด้านะครับ หน้าขาวซับดำอะไรแบบเนี้ยนะครับ หน้าขาวขอบซับสีดำนะครับนั่นคือหน้าแพนด้าที่เป็น รุ่นอมตะในตำนานเลยนะครับ ตัว Grand Eagle ก็ทำสีนั้นออกมาด้วยนะครับ ก็จะคู่กับตัวนี้แหละดำขาวนะครับ แต่สีจริงๆที่ผมอยากได้สำหรับ Grand Eagle ที่ทำออกมานะครับ จะเป็น sub-dial ด้านใน รวมถึงอะไหล่ขอบๆนะครับ เป็นสีทอง นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปประกอบไว้ให้ดูด้วย เรือนนั้นน่ะ ผมรู้สึกว่ามันดูมีความแก่แบบโบราณมากๆอ่ะ เอามาทำวินเทจ น่าจะ work นะครับ ลืมบอกอีกเรื่องไปนะ กระจกก็เป็นกระจกกันรอยนะครับ เป็น mineral glass นะครับ ก็กันรอยขีดข่วนแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้าย ในปี 2023 นะครับ ก็เจอกันอีกทีนะฮะ ปีหน้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามหมั่นมาอัปเดต สิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่องรวมถึงตัวผมด้วยนะครับ ก็อาจจะยุ่งๆนิดนึง อาจจะมีการลงคลิปช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเดือนมกรา ยุ่งแน่นอนนะครับ ผมจะค่อนข้างยุ่งในเดือนหน้านี้นะครับ เพราะว่า ต้องเตรียมย้ายกลับไปนู่นด้วยนะฮะ ต้องมีการดิวเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆนานาครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ ใครอยากได้หรือว่าใครอยากจะซื้อสามารถเอาชื่อรุ่นไปพิมพ์หาได้ตามแอปส้มแอปน้ำเงินได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่อยากได้ราคาแบบผม ราคาที่ไม่มีกล่องนะ ก็สามารถมาพิมพ์เม้นใต้คลิปกันไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาวางไว้ให้แล้วกันนะฮะ โอเคครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสมตุ๋ย นะครับ คนบ้านาฬิกาช่วยกันหน่อยนะครับ กดแต่งให้ด้วยก็จะยินดีขอบคุณมากๆนะครับ ก็ยังไงเจอกันอีกทีปีหน้าเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ